โอเค ด่านและคูซิตี้ ซึ่งเป็นด่านที่ผมไม่ค่อยถนัดเลยแล้วนะ โอเค เจอใครสักคนไหมเนี่ย เจอเว้ยนี่แน่ นี่แน่จับเลยละกัน คือถ้าเกิดว่าเขาเจ็บแบบแล้วถ้าเกิดเขาแบบ คือมุมพุ่งอะมันอัดมุมได้อะคือเราสามารถอุ้มเขาได้เลยนะ
Just getting started.
ซึ่งโคตรโหด ไม่เจอ โอเค เขาช่วยออกจากคุกแล้ว โอ้โหเครื่องใส่ได้หนึ่งเครื่อง เฮ้ย เออนั่นแหละไป มา
You'll pay for that.
ไปไว้ นี่แน่
Do you actually think you can defeat me?
ไปเข้า safe zone แล้ว เออนั่นแหละไปมา
Are you trying to make me angry?
โดดไปแล้ว นี่เนี่ยฟันไปดิ
You disappoint me. Is that the best you've got?
ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ เมื่อก่อนรอบวนโคตรยาวเลยตรงเนี้ย โอ้โหเอาม้ามา แต่เราเห็นตะขอก่อนนะ ทันไหมทันไหม โอเคทันอยู่ แขวน พุ่ง มาหาดูก่อน เฮ้ย รอยเท้า ใคร เนี่ยไงเอด้า พุทนี่เนี่ยเคลี้ยงไปเลย เออไปมา เฮ้ย บอกไม่ให้ข้ามไม่ให้
Too bad you won't make it much further.
ข้าม พังไม้ อุ้มต่อ ห้องสมุดนี่ก็โดนจำกัดการเล่นเหมือนกันนะฮะ อย่างว่าแหละด่านแม่งขนาดนั้นน่ะ ใครต้องขอข่าวข้างล่างได้ไหม ไม่ได้ว่ะเอานี้ดีกว่า เสียงเขาจะเอ็ด ดิ้นหลุดได้ โอเคอยู่ตรงนู้น ไปปึ๊บโอ้ดีติดมุมติดมุมติดมุม โอ้โหเสร็จแล้ว2เครื่อง ใคร ไปมาเออนั่นแหละไปมา โอ้โหไปยับเลยคนนี้ โดดไปแล้ว เพื่อนตกเฟสแล้วนะ ยังไงอยู่นู่นอยู่นู่น พุ่งตาม โอ้โหเปไม้เลยวะ พี่หน้าอะไรพี่ ชาร์จ พุ่ง อุ้ยติด มาตาม ฟันธรรมดาก็ได้เว้ย
Poor performance in.
เฮ้ย ห้องใต้ดินป่ะตรงเนี้ย เออห้องใต้ดินจริงๆด้วย มันแขวนไปเลยละกัน นี่แหละ พังไม้ก่อน ชิบหายเครื่องมันใกล้เสร็จแล้ว โอ้มันเสร็จแล้วว่ะ นี่อ่ะจับทุ่มเลยดิ
I expected more from you.
โอเคต้องแขวนเอด้าเลยแล้วกันนะ เพราะว่า อันนี้นะ โอเคยอมเสียตะขอขาวไปอันนึงเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีตะขออยู่ เรียบร้อย นั่นไงเจอเอาไว้แล้ว เรียบร้อยตกเฟสกันสองคน เราสบายแล้วงานนี้ อย่างว่าถ้าเกิดคนไม่ชินแมปอะมันไม่ชินจริงๆนะเว้ย อันนี้มีเชิงอยู่ อุ้ยไม่โดน เราปล่อยไว้ก่อน ผมว่าเครื่องบนอ่ะเติมลุมปั่นเอ้ยเจอ มาเลยพี่กะ ปึ๊บนี่แน่
Playtime is over.
โดดโดดพี่โดด เฮ้ย ฟัน เรียบร้อยขบูรแล้ว กลางแบบเลยแล้วกัน เราจะผลของตะขอขาวด้วย โอ้เสียงเจ็บมันทำเหมือนมากเลยนะ เหมือนเจ็บจริงเนี่ย โอเค5 สแต็กแล้ว อย่างที่คิดอยู่จริงๆด้วย นี่ ทำอะไรทำ อะไรพี่
Is that all you have?
ไม้เออไปมา กระทืบ มาเตรียม อุ้ยเชี่ยเกือบ เชี่ยเกือบตกแล้วกู นี่ แม่งถ้าตกไปนี่มันเทิงแน่เลยวะ แขวน มีม้าแต่ไม่มีประโยชน์นะเพราะตะขออยู่ข้างหน้าเนี่ย ปึ๊บ กระทืบ เรียบร้อยตอนนี้คือแต่ละคนคือ โดนอีกครั้งนึงคือตายนะ โอเครีเบคก้าติดเชื้อเต็มแล้ว ผมว่าที่เราได้เปรียบเพราะว่าเซอร์มันหลงด่านนี่แหละ เพราะบางคนนะด่านเนี่ยถ้ามันไม่ชินจริงอ่ะยังไงก็ไม่ไหวอยู่ดีขนาดผมอ่ะยังหลงอยู่หลายรอบเลย ตอนเล่นเซิร์ฟจริงนะ ส่วนเซิร์ฟ test เฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาเดี๋ยวโชว์จังหวะจับคมๆ นี่แน่นี่ มาหายคนหนึ่งก่อน เฮ้ยข้างบนข้างบน ไม่ทันแล้วเด้อ ไม่ทันแล้วเด้อเสือ โอ้ทีสเปซอย่างนี้เหรอ ปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยอันนั้นมีลูกเอง มาวัดกันไปเลยพี่จับแขวนปุ๊บ วัดกันเลยว่าใครจะลงจะเจอหลุมก่อนกันเฮ้ยเฮียกูติดกูว่าเซอร์เจอหลุมแน่เลยวะ เรียบร้อยอัดกำแพง นี่แล้วก็แขวนเลยละกัน ความเก่งตัวเนี้ยให้เต็ม10นะแต่ความเท่ผมให้เต็มล้านเลย โคตรเท่ เฮ้ย นี่ไง เชื่อ สนุกหรือเปล่าโอ้ให้5 ดาวเลย